สารตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่ยอมรับกันทั่วโลก ในประเทศไทยก็ใช้มันไม่มีผลอะไรที่ต่อชีวิตผู้คน ส่วนไอ้ตัวอะฟลาท็อกซินเนี่ยนะครับก็คือตัวที่มันเกาะติดอยู่กับรำข้าวข้าวเปลือก แล้วเวลานี้มันอาจจะมีเกาะติดอยู่ที่ข้าวสารบ้างนะครับ ผมก็จะเรียนว่า กระบวนการสีข้าวอยากให้ไปดู สื่อมวลชนเนี่ยไปขอดูลงส่งออกที่ไหนก็ได้นะครับ ในประเทศไทยโรงสีที่สมุทรปราการก็มีนะครับโรงสีธนสารอะไรก็มีเขาต้องเอาข้าวเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการเสร็จแล้วเขายังแยกข้าวหักข้าวดีออกจากกัน แล้วก็ยังมีการ ขัดสีฉวีวรรณในกระบวนการเขาเนี่ยมีอีกมากเลยไอ้สิ่งที่มันเคลือบอยู่มันก็จะหายไปอีกเยอะแยะเลย เราขายข้าวในโรงให้ได้ราคาที่ดี ให้เกษตรกรให้รัฐบาลได้เงินเข้าคลังไม่ดีหรอครับ แล้วที่มาเที่ยวพูดกันไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเอาจินตนาการทั้งนั้นที่คิดไปอย่างนี้ ท่านตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตาม มันเป็นการทำลายข้าวไทย มันเป็นการทำลายประเทศมันด้อยค่าท่านสะใจเหรอครับคุณหมอวรงค์อยากทำแบบนี้เหรอครับหรืออีกหลายๆคนอยากทำแบบนี้เหรอครับ มาจูงมือผมแล้วไปพิสูจน์นะครับถ้าไม่ใช่ แล้วก็สามารถเข้าสู่กระบวนการได้ คุณต้องรับผิดชอบมากกว่านี้ เพราะนั้นผมอยากให้ยุติได้แล้วครับแล้วว่ากระบวนการจากนี้ไปผมจะประกาศให้มีการประมูลและก็เข้าสู่กระบวนการครับไม่เกี่ยวกับผมแล้วผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการที่มาแต่ผมไปดูสภาพกายภาพไปกินทั้งหมดอยู่ในสายตาของสื่อทั้งนั้น นะครับผมทานข้าวไป3 ชามชามน้อยผมก็เป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บติดตัวก็ไม่กล้าทานข้าวมากก็ทานกับข้าวแต่ข้าวก็กินอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย2 จานนะครับ จะพิสูจน์อะไรครับ ยังมีปัญหาอะไรครับ ยังทำลายประเทศไทยไม่พอหรอครับผมกำลังจะบอกว่าโดยสิ่งที่เป็นจริงขณะนี้กระบวนการเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในท่ามกลางที่มีการประมูลอยู่แล้วแต่ถ้ามีปัญหามากจริงๆจนกระทั่งต้องอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ขัดข้องเลยนะครับหรือท่านไปยื่นก็ได้นะครับแต่อย่ามาอยู่เอาข้าวไหนก็ไม่รู้มาใส่กระบวนการที่คุณไปตรวจเอากระบวนการมาตรฐานมาตรวจครับไม่ใช่เป็นนายนู้นนายนี้อาจารย์นู้นอาจารย์นี้เนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่นะครับ ถ้ามีหน้าที่จริงคุณไปยื่นกระทรวงไปยื่นกรมที่เขาเกี่ยวข้องและให้กรมเขาเกี่ยวข้องเขารับเรื่องมาแล้วผมก็จะไปดำเนินการให้พาเขาไปเลยไปเจาะข้าวในที่ได้เลยนะครับไปแบบที่เขาว่าที่สร้างสตอรี่เป็นการสร้างละครเนี่ย ไปเลยไปเจาะแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการผมพร้อมทั้งหมดนะครับแต่ว่าเอามาพูดกันตรงๆนะครับอย่าไปพูดเพื่อเรื่อยเปื่อยพร่ำเพรื่อจนกระทั่ง ศักดิ์ศรีข้าวไทยตอนนี้จะไม่เหลืออยู่แล้วสะใจเหรอครับข้าวไม่ได้เอาออกมานะครับมีแค่2 ถุงที่ให้คุณกิตติกับคุณสรยุทธ์เท่านั้นเห็นว่าเป็นสื่อจะได้ทานและจะได้เข้าใจ นะครับไม่ใช่มานั่งฟังจากคนอื่นแล้วไปวิจารณ์ผมก็ส่งให้เท่านั้นเองนะครับข้าวเป็นข้าวหลวงครับถ้าจะเอาออกไปมันต้องมีกระบวนการจริงๆเอาออกมานั้นผิดกฎหมายทั้งนั้นแต่ผมไปกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็เอาตรงนี้ออกมาเพื่อจะให้มีการพิสูจน์ทราบเพราะนั้นผมทำตามกระบวนการได้แต่คนอื่นๆที่ไปเอาข้าวนู้นข้าวนี้มาเอาข้าวที่ไหนมาก็ไม่รู้อะนะครับมาขอให้มันเป็นทางการครับแล้วก็ให้หน่วยราชการที่เขาเกี่ยวข้องอาจจะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือใครก็ได้มาเอาแล้วก็ไปพิสูจน์ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมพร้อมพิสูจน์ผมไม่ได้ปกป้องข้าวเน่าแต่ถ้ามันเน่าก็จะขายไปเป็นราคาข้าวเน่าแต่ผมไปกินแล้วมันดีอะถ้าอยู่ที่ผมกินได้แล้วมันขายได้ประมาณ 18-20 บาทเนี่ยแล้วจะไปขาย5 บาทเหมือนอย่างที่เคยขายเนี่ยมันได้หรือครับมันดีหรือครับ นะครับผมไม่ได้โมโหนะทั้งหมดเนี่ยแต่พูดจากอารมณ์และใจจริงนะ
ความดันขึ้น
แต่ว่าของมันขึ้นใช่ <laughs> คือผมรู้สึกว่าผมมันน่าเบื่อหน่ายนะคือแทนที่จะมาช่วยกันแล้วก็ทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันขายได้ราคาแล้วก็พิสูจน์ได้มันมีปัญหาเลยครับว่าเวลาขายข้าวได้ราคาแล้วเนี่ย แล้วพิสูจน์ว่ามันไม่เน่าเนี่ยมันจะไปกระทบกระเทือนใครเหรอครับ
อืม
อยากรู้เท่านี้แหละ
แล้วทีคะ
นะครับหรือหมอวรงค์นี่ก็ดีหรือใครก็ดีเนี่ย ปกป้องสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดไว้หรือครับ
อืมมติ
หรือเปล่าผมไม่ทราบ ผมให้เอาองค์การคลังสินค้าเตรียมการในการเปิดประมูลแล้วผมจะเปิดประมูลอย่างทั่วไปทั้งหมดเลยถ้ามันไม่มีคนเอาเลยทิ้งอ่ะนั่นก็มาว่ากันว่ามันเป็นอะไรถ้า
เปิด ประมูล อืม
มันจะขอซื้อกันราคา5 บาทออกก็มาพิสูจน์ว่าออกสิข้าวมันอยู่ในระดับ5 บาทถ้ามันขายได้10 กว่าบาทขึ้นไปหรือมากกว่าราคาเน่าน่ะ มันจะเป็นยังไงอย่าไปคิดว่าเขาจะขายไปหลอกชาวแอฟริการัฐบาลแอฟริกาเนี่ยเขามีอะไรหลายอย่างที่เจริญกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วหรืออย่างประเทศกลางๆอย่างพวกเราเนี่ยอีกเยอะนะครับ ไม่มีใครมาซื้อข้าวเน่าแล้วเอาเงินจำนวนมากมาจ่ายเป็นข้าวดีหรอกครับ